Ooh, beautiful you are swan.
Right, that's enough steps now, okay?
น่ะ น่ะดุงดิงดุงดิง
Hold on to it, you can put it in the bin afterwards.
<laughs> Crazy. Wow. ดิ้งดองดิ้งดอง โอ้ตรงนี้มันคืออะไร ตัวนั้นน่ะสวยมากเลยนะ เห็นไหมน่าเห็นไหมน่าโอ้โหเข้ากระแสงดีจังเลย ตัวนั้นเข้ากระแสงดีจังเลยเนี่ยกลางปีกเนี่ย เนี่ยเวลามันมีอะไรยุ่งๆอยู่ในเมืองเราก็ จะมาดูเป็ดดูน้ำให้มันหาย อะไรอยู่ในสมอง มันก็จะคลี่คลายไปกับสายน้ำผ่อนคลายไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆพี่วาดก็จะมาแบบนี้ค่ะถ้าพี่วาด มีอะไรมาลกในสมองเนี้ย ก็จะมาดูน้องเป็ดน้องห่านแถวนี้ล่ะค่ะ เป็นอะไรที่แบบว่า มีพระอาทิตย์แบบจ้าเลยวันนี้ คนก็จะ อยู่ในเรือ นี่มาอีกแล้วตัวเด็ดอยู่กลางปีกกลางปีกกลางปีกเลยจ้า กลางปีกเลยนะคะ แหมกระดิกหางอีกต่างหากย้อยย้อยย้อยเลย สวยงามมากเลยค่ะ มีอะไรให้ดูหลายอย่างเห็นไหมนะ Beautiful โอเคค่ะเพื่อนๆหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะคะ กับบรรยากาศยามเย็นอีกแล้ว นู่นเครื่องบินลำโตๆกำลังพังงาดอยู่นู่นเลย ตรงนี้มันใกล้กับแก๊สควิกสนามบิน เห็นปะ เอา <laughs> แสดงว่าคนนี้อยู่ในเรือแน่เลยนะบ้านอยู่ในเรือเนี่ย <sighs> น้องห่านข้ามฝั่งไปแล้ว ธรรมชาตินะเพื่อนๆเนาะ ธรรมชาติกับพี่วาด